ถ้าเรียนหมอเนี่ยเราคงจะเรียนแบบบริหารเพิ่มขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วเราก็เห็นว่าโอ้เจ็ดปีนี่มันรวมสองอย่างที่เราอยากทำเลย แล้วก็รับแค่รอบหนึ่งด้วย ดีมาก <laughs> คือแบบไม่ต้องสอบไทยสังคม สวัสดีค่ะ ชื่อภาพรพบนตรีค่ะ หรือว่าชื่อเล่นเรียกว่าจั้งก็ได้ค่ะ จบจากโรงเรียนสตรีวิทยาค่ะ แล้วก็สอบเข้าได้ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาลัยมหิดลค่ะ หลักสูตร M D M M ค่ะ เหมือนว่ารู้สึกว่าร่างกายมนุษย์มันเจ๋ง มันแบบมันมีหลายระบบมากแล้วแต่ระบบมันทำงานร่วมกัน เขาจะมีระบบดูแลตัวเองอยู่แล้ว แล้วรู้สึกว่าคนคนนึงเสียไปหรือคนคนนึงป่วยไป มันไม่ได้กระทบแค่เขาคนเดียวอ่ะเขาแบบงั้นแต่ว่าชีวิตหนึ่งมันเลยมีค่ามากๆค่ะ ตอนนั้นไม่ได้สนใจรอบหนึ่งมาก่อนรู้สึกโอเคแล้วคงต้องไปนั่งเข้า track รอบสามปกติเพราะเราเรียนโรงเรียนไทย แล้วก็โรงเรียนรัฐบาลด้วย แล้วเหมือนมีรุ่นพี่รามาโปรโมทคณะที่โรงเรียนแล้วเขาก็พูดถึงมี Double Degree M D M M แล้วเราตั้งใจว่าถ้าเรียนหมอเนี่ยเราคงจะเรียนแบบบริหารเพิ่มขึ้นไปอยู่แล้ว แล้วเราก็เห็นว่าโอ้เจ็ดปีนี่มันรวมสองอย่างที่เราอยากทำเลย แล้วก็รับแค่รอบหนึ่งด้วย ก็เลยโอเคตอนนั้นไม่ได้มี chance อะไรเพราะว่าถ้าจะเข้าตัวนี้ก็ต้องเข้าแค่รอบหนึ่งก็เลยไปศึกษารอบหนึ่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็เห็นว่าโอ้ดีมาก <laughs> คือแบบไม่ต้องสอบไทยสังคม แล้วก็รู้สึกว่าวิชารอบสามบางทีมันก็โอเวอร์กับความจำเป็นในการที่จะเข้าคณะแพทย์ไปด้วย พอรอบหนึ่งเราก็ยังจะมาแบบเช็คได้ว่าโอเคพอร์ตเราแข็งแรงขนาดไหนต้องเติมอะไรหรือเปล่า แล้วก็หรือว่าเรามาซ้อมสัมภาษณ์ได้อย่างน้อยเราจะรู้ว่า performance ของเราจะเป็นยังไง เห็นการพัฒนาตัวเองที่ไม่ใช่จากกขคงแล้วก็คะแนนออกมาอย่างเดียวค่ะ ก็เลยชอบรอบหนึ่งมากกว่า อย่างที่บอกไปเหมือนแบบรอบม สี่เทอมสองก็ค่อยเพิ่งมารู้แบบนวัตกรรมรอบหนึ่งเป็นช่วงของการแบบว่าทำความรู้จักรอบหนึ่งทำความรู้จักตัวเองว่าแบบโอเคเราเนี่ยเป็นคนยังไงเราควรจะทำพอร์ตของเราให้ออกมาเป็นยังไง ให้แบบกรรมการรู้รู้จักเราในด้านไหน และเรามีอะไรไปแล้วบ้าง เราต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง ตอนช่วงม สี่เป็นช่วงเตรียมตัวและช่วงม ห้า ม ห้าถึงม หกค่ะจะเป็นช่วงแบบว่าช่วง peak เลยแบบเก็บกิจกรรมมากมายก่ายกองที่เราต้องทำเก็บคะแนนสอบช่วงม ห้าก็สอบ BMAT รอบแรกไปด้วย จุดประสงค์ของการสอบ BMAT ของม ห้าคือเพื่อให้เราแบบไม่กดดันของปีจริง ให้เรารู้ feeling ของข้อสอบให้เราแบบรู้จักข้อสอบมากขึ้นค่ะ แล้วก็ช่วงม หกก็สอบ IELTS แบบสอบรอบเดียวใช้รอบเดียวไปเลยค่ะม ห้าถึงม หกก็เป็นช่วงแบบอุดอุดรอยรั่วว่าแบบโอเค มีอะไรที่ต้องทำอีกไหม แต่ว่าในระหว่างการทำกิจกรรมก็เขียนคอนเทนต์ไปเลยของวันนั้นค่ะ แล้วก็แบบอนาคตก็ค่อยเอาข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วแบบสดๆหลังจากทำกิจกรรม เอามาแบบปรับคำนิดหน่อย แต่ว่ายังไงก็คอนเทนต์แบบจะค่อยๆเขียนทยอยมาตลอดอยู่แล้วค่ะ แตกต่างก็จะด้วยความคาดหวังมากกว่า เพราะว่าเหมือนเราเราก็ไปด้วยคนละจุดประสงค์กันนะคะแนนตอนม ห้า เราจะไม่ค่อยดีมาก เพราะว่ามันคือการลองสนามเตรียมตัวก็ไม่ได้เตรียมตัวเพราะตอนม ห้า เรา section หนึ่งเราไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้เตรียมไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าคือมีข้อสอบอะไรบ้างแล้วแบบ section สามก็เหมือนกันเหมือนเราแบบว่าเอาใช้ความรู้ที่เราแบบพอจะมีเก็บเก็บไว้แบบตอนเรียนที่โรงเรียนตอนเรียนวิทยาศาสตร์ทั่วไปแบบเลขทั่วไปไปสอบเท่านั้นเลยค่ะคะแนนเลยมันเลยจะแบบค่อนข้างมันใช้ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็พอเป็นช่วงม หก มันเราโอเค เป้าหมายของเราคือต้องเอาคะแนนให้มันยื่นได้ เราเลยจะแบบมีการเตรียมตัวมากขึ้นเรารู้แล้วว่าโอเค ข้อสอบมันเป็น feeling ประมาณนี้นะ เราต้องเตรียมตัวยังไงมากกว่าค่ะ หนูเรียนเรียนคอร์สอย่างส่วนส่วนมากคือบ้านไกลก็เลยไม่ค่อยออกมาออกมาจากไหน <laughs> ใช่ค่ะแต่ว่าเคยมาแบบเวิร์กช็อปก่อนสัมภาษณ์เพราะมันรู้สึกว่าเวลาเตรียมตัวเนาะต้องการ guideline แล้วก็ต้องการแบบใครก็ตามที่แบบมากระเตื้องความมั่นใจของเราก็เลยเข้ามาวันที่เขามีเอ่อเวิร์กช็อปสัมภาษณ์ เอ็ม เอ็ม ไอ ค่ะ คือหนูใช้แบบสักสองสามหลักหลักแรกคือแบบว่าหนูต้องการให้ port หนูแบบมีความหลากหลาย ให้เขารู้ว่าโอเคเรามี skill อะไรบ้าง และแต่ละกิจกรรมต้องลึก แล้วเขาต้องเห็นว่าโอเค เราลงมือทำจริงๆอ่ะเราไม่ใช่ทำแบบแรงงานเราใช้แบบว่า skill ทักษะของเราใช้ความคิดอะไรพวกนี้ อย่างที่สองคือเราต้องชอบและรู้สึกว่ามันคือตัวเราในการทำ port คือหลายๆคนตอนที่เรา research หลายๆคนจะมีสอวนซึ่งคนมีสอวนหนูแบบหนูหนูแบบเก่งมาก แต่ว่าหนูรู้สึกว่าหนูเนี่ยกับสอนมันไม่เข้ากันหนูก็เลยไม่ได้ทำสอนค่ะ แต่ก็สุดท้ายกรรมการก็แบบมันคือเขารู้ตัวตนเราว่าเราแบบชอบอะไรไม่ชอบอะไรดังนั้น เราจะทำสักกิจกรรมหนึ่งมันต้องแบบเราต้องภูมิใจที่เราจะยื่นให้เขาดูอะโชคดีมากเพราะว่าเรียนห้องโครงงานดังนั้นมันต้องทำโครงงานอยู่แล้ว เราทำชิ้นหนึ่งเราได้สองอย่างคือโครงงานจบโรงเรียนแล้วก็โครงงานเพื่อจะยื่นเข้า port ด้วยแล้ว ตอนนั้นมันแบบมันมืดแปดด้านแล้วไม่รู้จะทำอะไรแล้วไม่รู้ต้องต้องการอะไรแล้วเราโครงงานอันนี้ได้มาซึ่งความบังเอิญค่ะแต่ว่าจริงๆมันคือประสบการณ์ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ เหมือนที่บ้านเราทุกคนนอนหลับยาก แล้วก็มีคนหลับยากคนหนึ่งในบ้านเราเขาสามารถหลับบนรถได้อย่างสบายแล้วก็หลับตลอดเวลาเราแล้วก็เลยเห็นว่าอุ้ยมันมีอะไรบนรถน่าทำให้แบบเขานอนหลับได้ง่ายขนาดนั้น หรือแบบเรามองกลับไปว่าโอเค คนโบราณสมัยก่อนหรือสมัยนี้เขาก็ใช้แบบเปลแบบแกว่งเด็กให้เพื่อเด็กหลับโอเค มันมีปัจจัยร่วมอะไรบางอย่างที่ทำให้คนนอนหลับง่ายขึ้นหรือเปล่า ก็เลยไป search ดูมันมี research ของสถาบัน อาร์ เอ็ม ไอ ที ค่ะที่เขาบอกว่าความถี่ สี่ถึงเจ็ด เฮิรตซ์เนี่ยมันทำให้คนเนี่ยนอนหลับง่าย แล้วก็ทำให้แบบหลับในบนรถก็เลยแบบเขาเลยพยายามจะสร้างรถที่หนีความถี่ช่วงนี้ออกไป แต่ว่าเราเห็นว่าเป้าหมายของเราคือทำให้คนหลับ ดังนั้นเราจะเอาความถี่ช่วงนี้ไปทำเตียงให้คนนอนหลับง่ายขึ้น เขาจะได้แบบมีทางเลือกอื่นที่จะไม่ต้องใช้ยานอนหลับค่ะ คือหนูคิดว่าพอร์ตเรายื่นได้แค่ครั้งเดียว <laughs> ดังนั้นแต่ว่าเราต้องรู้สึกมั่นใจกับพอร์ตที่เรายื่นไปก่อนดังนั้นการที่มีพี่โค้ชที่เป็นแบบบุคคลที่สามมาดูพอร์ตเราทำให้เรารู้สึกโอเคจุดไหนที่มันแบบเราไม่โอเคหรือจุดไหนที่เราเด่นแล้วทำให้มันแบบเด่นได้มากกว่านี้อีกมันมันคือความสบายใจที่อย่างอย่างน้อยเราได้ความสบายใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าช่วงช่วยหนักมากๆคือช่วงที่แบบเรายื่นอะไรได้บ้างกับคะแนนเราตอนนี้หรือว่าเกรดอะไรก็ตามเรายื่นตรงไหนได้บ้างตรงไหนเรายื่นไม่ได้บ้างพี่โค้ชเขาจะมีข้อมูลตรงนี้เก็บไว้มากมายแล้วเขาจะแบบโอเคอันนี้ยื่นไม่ได้อันนี้ยื่นได้นะน้องอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเรา ต้องโฟกัสกับตรงไหนบ้างค่ะ คือมันก็ดีใจเหมือนเราผ่านไปแล้วหนึ่งก้าวแต่ก็เราก็รู้ว่าจะมีก้าวใหญ่ๆข้างหน้าอยู่ที่แบบก็คัดคนไปอีกเยอะมากแต่มันก็คือความสบายใจที่แบบโอเคเราใกล้เป้าหมายที่เราวางไว้แล้วแล้วก็มีความเครียดตรงที่แบบ วันประกาศผลแล้วก็วันสอบสัมภาษณ์มันแบบมันกระชั้นชิดมากค่ะแล้วก็เลยแบบเตรียมตัว เหมือนเราก็คิดว่า เดาว่าเขาจะถามอะไรบ้างมีคำถามอะไรที่เขาถามบ้างหรือคำถามที่เราอยากให้เขาถามอ่ะเราก็เตรียมไปให้เรารู้ว่ามันเป็นข้อดีของเราหรือแบบอะไรก็ตามที่เราจะสร้างความประทับใจสร้าง differentiate อันนั้นก็ต้องเตรียมหนักๆเพื่อให้แบบเราสามารถพูดได้อย่างคล่อง จริงๆคำถามมั่นใจไม่มั่นใจมันสลับกันไปเรื่อยแบบบางห้องออกมารู้สึกเอ้ยทำได้ดีบางห้องเราแบบโอ๊ยทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีห้องที่เรารู้สึกว่าโอเคโหดสำหรับเราก็คือห้องเย็บแผลค่ะเขาจะให้ดูคลิปวิดีโอเย็บแผลสั้นๆหนึ่งรอบเท่านั้นแล้วก็มาเย็บแผลจริงแล้วเราแบบเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าแบบจากเข็มเข็มงอๆสวยๆของเขาเป็นแบบเข็มแบนๆซึ่งเราโอเคตายแล้วทำแบบทำไม่ได้จริงๆแล้วกรรมการก็ดุมากแบบโอเคทำไมแค่นี้ทำไม่ได้แบบจะเป็นหมอจริงหรือเปล่าทำไมแบบทำไมถึงทำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบโอ้กดดันเพราะว่าพี่ๆเขาก็บอกว่าโอเคมันจะมีการ acting นะกรรมการจะไม่ดุมากแต่แบบณวันนั้นเราอยากทำให้มันดีที่สุดที่ทำได้แต่พอเหมือนกลับมาเราก็คิดว่าโอเคมันไม่น่าได้แน่เลยเราพลาดไปตั้งหนึ่ง station ใหญ่ๆนะเราไม่ติดแน่ๆแล้วพอวันสัปวันที่ประกาศปุ๊บแล้วผลพอติดโอเคเรามองกลับไปตรงนั้นแล้วเราบางทีเราอาจจะ fail ใน สิ่งที่เราคิดว่าเราแบบเราควรจะทำให้ได้อย่างนั้นนะแล้วเรา fail แต่บางทีเราอาจจะไป success ในส่วนที่เป็นจุดประสงค์ที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ของห้องห้องนี้ก็ได้เราอาจจะแบบโชว์สปิริตบางอย่างให้เขาเห็นก็ได้ค่ะก็เลยแบบณวันนั้นก็ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์คล้ายๆอย่างนี้ก็ตอบสนองให้ดีที่สุดตอบสนองให้แบบเป็นตัวเราให้แบบกรรมการโอเค ใช่ค่ะหนูก็เห็นด้วยว่าแบบรู้สึกว่าสนามรอบหนึ่งมันดุเดือดขึ้น รู้สึกถึงกับว่าแท้จริงมันดุดูมันมันมันดูแบบมีคู่แข่งมากขึ้นอะไรก็ไม่รู้ไปหมดแล้วเรารู้สึกว่า สำหรับน้องหกเจ็ดที่น้องปีหน้าก็มันคือปีสุดท้ายดังนั้นทำให้ดีเพราะว่าเราก็มีโอกาสครั้งเดียวถ้าเกิดจะนับแค่แบบปีของเราก็มีแค่ครั้งเดียวดังนั้นแบบว่าทำให้เต็มที่ทั้งการเตรียมพอร์ตทั้งการเตรียมสอบทั้งคู่อะค่ะก็แบบว่าขอให้สู้ๆแล้วก็แบบพี่เชื่อว่าทั้งตัวตนเราแล้วก็คะแนนทุกอย่างของเรามันจะพาเราไปหามหาลัยที่ดีที่เหมาะกับเราได้ส่วนน้องหกแปดเป็นต้นไปก็เข้าใจถึง stage ของความแบบไม่มั่นคงเพราะเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นอนาคตเขาจะเอาคะแนนตัวไหนเราเตรียมตัวดูจะเตรียมตัวยากใช่ไหมคะแต่ก็พี่เชื่อว่าทางมหาลัยเขาก็คงจะเลือกเอ่อตัวคะแนนที่เหมาะกับการเตรียมตัวของเด็กม หก อ่ะที่เด็กม หก ที่จะยื่นพอร์ตดังนั้นเขาคงจะทุกๆคนที่ยื่นภายในปีเดียวกับน้องก็คงจะเจอเหมือนเหมือนกันก็เลยแบบอย่าให้เครียดแล้วก็แบบว่าทำให้เต็มที่ค่ะ InterPass รู้จักเพราะเมื่อก่อนตอนปปต้นมาผมเคยเรียน Concept แล้วเหมือนเขาก็ mention ถึง InterPass ก็เลยแบบอ๋อรู้จัก InterPass แล้วเหมือนแบบพอไปดูอะไรนะมีแบบ SAT C รู้สึกโอเคมสี่มห้ามหกสามปีมันแบบต้องเอาทีเดียวให้จบใช่คือหนูชอบเอ่อ IELTS ของ InterPass มากเลยค่ะแบบตัวแบบรู้สึกว่าทาง reading รู้สึก writing นี่ขนาดแบบตอนแรกรู้สึก writing ตัวเองห่วยมากแต่มันพอแบบเราไม่มีหลักอะไรที่จะทำเลยแต่พอมาเรียนแล้วรู้สึกโอเคก็แบบมีหลักในการทำรู้ว่าจะเริ่มตรงไหนใช้คำอะไรบ้าง